ครับชื่อโคมครับอ่าเรียนมช ประมาณจบมาหลายปีแล้วครับแล้วก็ ลงไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ หลักๆก็ดีไซน์เสื้อผ้าแล้วก็ทำงานเขียนรูปสองอย่าง แล้วก็ทำเกษตร อยู่ที่ทางใต้ครับมาจากทางใต้ที่นครศรีธรรมราช ก็งานชุดนี้จะมันคล้ายๆกับความทรงจำที่ย้อนอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ดินถล่มที่ ที่ใต้ตอนนี้ผมไปอยู่พอดีเจ็ดวัน เกิดเหตุการณ์ดินถล่มแล้วผมเอาความทรงจำช่วงนั้นมา นั่งคุยกับพ่อแล้วก็เก็บความรู้สึกนั้นมาหลังจากนั้นมาถ่ายทอดเป็นงานใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ไม่นาน ที่รู้จักกับ อาจารย์สมยศมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วแกก็เห็นงานที่โพสต์ใน Facebook แกก็เลยชวนถามว่าอยากแสดงไหมผมก็อยากแล้วก็ได้ร่วมร่วมงานแต่ก่อนหน้านี้เคยช่วยงานอาจารย์ไทยวิจิตรแล้วก็ได้ช่วยใส่กรอบอาจารย์สมยศช่วยมาสักระยะ ได้ข่าวมาเป็นระยะได้ข่าวมาเป็นระยะว่ามันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ทำสเปซตรงนี้มาครับดีใจ สวยมากสวยกว่าที่คิดเยอะ <laughs> สวยกว่าที่คิดเยอะเลยครับ คือไม่ไม่นึกว่ามันจะมีแบบหอศิลป์ใหญ่ๆที่กลางเมืองแบบต่างเมืองขนาดนี้
อยากจะฝากอะไรถึงศิลปินเชียงรายบ้างครับ
สวย ขอให้กำลังใจของทุกคนที่ร่วมกันทำที่นี่แล้วกันให้ให้เป็นเชียงรายอาร์ตซิตี้แล้วกัน <laughs> ครับ